สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวิชาสุขศึกษานะคะ เรามาเรียนรู้เรื่องลักษณะทางเพศและความภาคภูมิใจ ในตนเองนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ ตัวชี้วัดนะคะบอกสิ่งที่ชื่นชอบและภาคภูมิใจในตนเอง สอง บอกลักษณะความแตกต่างระหว่างเพศและเพศชายและเพศหญิงนะคะ เรื่องนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรบ้างนะคะ เราจะเรียนรู้เรื่องเพศ และการแสดงออกทางเพศ จุดเด่นจุดด้อยและความภาคภูมิใจของตนเองนะคะ เรามาดูเรื่องเพศนะคะ และการแสดงออกทางเพศนะคะ เพศนะคะ จะแบ่งออกเป็นเพศหญิงและเพศชายนะคะ นักเรียนสามารถตอบคุณครูได้ไหมคะว่าตัวเองเป็นเพศหญิงเพศชาย สิ่งที่สามารถบ่งบอกว่าตัวเราเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนั่นก็คือ อวัยวะเพศนะคะ เด็กๆที่สามารถบอกได้ว่าเด็กคนนี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เพราะว่า คนเรานะคะ มีรูปร่างหน้าตานะคะ จะไม่เหมือนกันนะคะ ทรงผมก็ไม่เหมือนกัน แขนจำนวนแขนเหมือนกันไหม เหมือนกันนะ ไม่มีใครมีแขนมากกว่าไปข้างละหนึ่งข้างนะคะ แขนเรามีข้างซ้ายและข้างขวานะคะ เราไม่มีแขนมากไปกว่านั้น การแต่งกายของคนเราบางครั้งอาจจะมีความชอบไม่เหมือนกันนะคะ บางคนชอบใส่กางเกงยีน บางคนชอบใส่กางเกงขาสั้น บางคนชอบใส่กางเกงขายาว เห็นไหมคะ แต่ เพศชาย อ่า เพศชายนะคะ จะใส่กระโปรงได้ไหม อ่า ไม่ได้ แต่มันจะมีคนอีกประเภทหนึ่งที่มีลักษณะ ความชอบ เขาเรียกว่าความชอบทางเพศนะคะ เป็นผู้ชาย แต่ชอบที่จะเป็นผู้หญิง อ่า คืออยากจะแต่งกายเป็นผู้หญิงอะค่ะ ทุกวันนี้เราเห็นกันเป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะว่ามันเป็นสิทธิ มนุษยชนนะคะ ที่ทุกคนสามารถชอบหรือว่าสามารถแสดงออกได้นะคะ ทุกวันนี้ สีผิว สีผิวของคนเรานะคะ อาจจะแตกต่างกันได้นะคะ แตกต่างได้นะคะ บางคนผิวขาว บางคนผิวดำ บางคนผิว สีแทน บางคนผิวสีน้ำผึ้ง อ่า ว่านะคะ สีผิวของคนเรา อ่า ไม่เหมือนกัน อ่า จำนวน จำนวนขาเหมือนกันไหม จำนวนขาก็เหมือนกันนะคะ อ่า น้ำหนัก อ่า นักเรียนคิดว่าคนเรามีน้ำหนักเหมือนกันไหม อายุเท่ากัน น้ำหนักไม่เท่ากันนะคะ บางคนมีน้ำหนักที่อ้วน บางคนก็อยู่ตามเกณฑ์ บางคนก็ผอมนะคะ อ่า บางคนหนัก ยี่สิบ กิโล อ่าเพื่อนอีกคนหนึ่งอายุรุ่นราวคราวเดียวกันอาจจะน้ำหนักเอ่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองกิโลนะคะ อ่าความสูง พูดถึงเรื่องน้ำหนักแล้วมาพูดความสูงนิดนึงความสูง ก็มี ไม่เหมือนกันนะคะความสูงบางคนสูงหนึ่งร้อยยี่สิบบางคนสูงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะคะแล้วแต่การเจริญเติบโตของแต่ละคนนะคะความแข็งแรงล่ะ ความแข็งแรงทุกวันนี้ผู้หญิงนะคะอาจจะแข็งแรงกว่าผู้ชายนะคะหรือว่าผู้ชายแข็งแรงกว่าผู้หญิงนะคะแล้วแต่การเจริญเติบโตของ อวัยวะนั้นๆหรือการเจริญเติบโตของแต่ละคนนะคะมันจะมีไม่เหมือนกันนะคะ เรามาดูด้านร่างกายกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กแรกเกิดนะคะคุณครูบอกเลยว่า สิ่งที่แสดงว่าเป็นเพศหญิงหรือเพศชายนะคะก็คือ อวัยวะเพศนะคะที่สามารถแสดง ได้นะคะว่าคนนี้เป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายนะ เรามาดูด้านอารมณ์อารมณ์ที่เราพบในวัยห้าปีถึงเจ็ดปีในวัยนักเรียนเลยค่ะหนึ่งดีใจเมื่อได้รับสิ่งของที่ถูกใจหรือว่าพอใจนะคะ อ่าสองจะชื่นชมแสดงความยินดีกับเพื่อนที่เรารู้จักหรือว่าเราชอบนะคะ สามชอบใจภาคภูมิใจเมื่อได้สิ่งที่คาดหวังหรือต้องการนะคะ สี่เสียใจเมื่อตนเองผิดหวังหรือไม่ได้ดั่งใจอันนี้เราเป็นเรื่องปกตินะคะอารมณ์ของเด็ก โกรธโมโหไม่เมื่อไม่ได้ดั่งใจหรือมีคนมาขัดใจ กลัวกลัวสิ่งที่พบเจอไม่ชอบหรือเป็นอันตรายนะคะบางคนไม่ชอบสุนัข ไม่ชอบแมวไม่ชอบไก่อะไรก็มีนะคะ อ่า ลักษณะความแตกต่างทางอารมณ์ของแต่ละบุคคลมีดังนี้ หนึ่ง บางคนอ่อนไหวง่ายเช่นร้องไห้เมื่อรู้สึกเสียใจหรือน้อยใจ อ่านะคะบางคนก็ไม่เป็นนะคะบางคนก็เป็นนะคะมันจะไม่เหมือนกันทุกคนนะคะสองเมื่อได้รับคำชมเชยจะแสดงท่าทีอย่างชัดเจนอ่าบางคนก็เฉยๆบางคนก็ดีใจได้เห็นอย่างได้ชัดเจนนะคะสาม รู้สึกตนเองมีความสามารถต้องการเป็นที่ยอมรับและเป็นกลุ่มนำและได้รับความชมเชยนะคะ สี่ มีความรู้สึกสงสารเข้าใจอารมณ์ของผู้อื่น และรู้จักเห็นอกเห็นใจนะคะ ห้า ยอมรับความคิดเห็นผู้อื่นเข้าใจในกติกานะคะความแตกต่างระหว่างถูกผิดนะคะหก ใจเย็นไม่โกรธง่ายบางคนก็เป็นอารมณ์ใจเย็นบางคนก็โมโห ง่ายนะคะ มันคุณครูบอกแล้วมันไม่เหมือนกัน อารมณ์ของคนเรามันไม่เหมือนกันนะคะ อยู่ที่การฝึกฝนด้วยนะคะ สาม มีเหตุผลในการแสดงความรู้สึกถูกหรือว่าผิดนะคะ เมื่อเราต้องอยู่ร่วมกับผู้อื่นนะคะ เราควรปรับตัวนะคะ เช่นนะคะ บางทีเราเป็นคนที่โกรธง่ายหงายเร็ว หรือว่าเป็นคนขี้โมโหเอาแต่ใจตนเองนะคะ เราก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการโกรธนะคะ เราก็ ค่อยๆฝึกฝนลงไปนะคะ บางคนชอบแกล้งเพื่อนเพื่อให้เพื่อนโกรธ เราก็ค่อยๆลดพฤติกรรมนี้ลงไปนะคะ เพื่อที่จะให้อยู่ร่วมกับเพื่อนและผู้อื่นได้อย่างมีความสุขนะคะ อ่า ตอนนี้ นักเรียนมีอารมณ์แบบไหนกันบ้างนะคะ อ่า ดีใจ เสียใจ กลัว หรือว่าโกรธนะคะ ตอนนี้ อ่า มาดูด้านสังคม เด็กในวัย ห้าถึงเจ็ด ปีนะคะ จะมีสังคมกับเพื่อนและครูที่โรงเรียน มากนะคะ จึงจะ ชอบการเข้าสังคมนะคะ การพบปะพูดคุยกับเพื่อน ต้องการเข้ากลุ่มเป็นที่ยอมรับของเพื่อนนะคะ โดยพยายามปรับตัวนะคะ ให้เป็นที่ยอมรับของกลุ่มนะคะ ซึ่งอาจแสดงออกโดยการแบ่งปันสิ่งของให้เพื่อน การปฏิบัติตนตามข้อตกลงของกลุ่มนะคะ ลักษณะทางสังคมนะคะ โดยการ ในเรื่องการเล่นบางคนชอบทำกิจกรรมหรือเล่นเกมเล่นกีฬา บางคนชอบใช้พละกำลังมาก เช่นเล่นเตะฟุตบอล วิ่งไล่จับนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนะคะ ว่าชอบแบบไหนกิจกรรมแบบไหนนะคะ บางคนก็ไม่ชอบกิจกรรมที่ใช้แรงเยอะๆนะคะ อ่า บางคนมาเห็นไหม บางคนที่ชอบใช้พละกำลังน้อยมาเล่นเกมนะคะ หาเล่นเกมขายของเล่นเกมทำอาหารเล่นตุ๊กตาเล่นหมากฮอตนะคะ เป็นต้นนะคะ นอกจากนี้นะคะ เด็ก ห้าถึงเจ็ด ขวบนะคะ เขาจะเริ่ม มีงานอดิเรกนะคะ บางคนชอบเลี้ยงปลา บางคนชอบสะสมตุ๊กตา บางคนชอบวาดภาพ บางคนชอบอ่านนิทาน หรือว่า บางคนชอบเล่นฟรีไฟร์ อันนี้ก็เป็นงานอดิเรกนะ เพื่อพักผ่อนอารมณ์ จิตใจสักพักนะคะได้นะคะเล่นแบบแป๊บๆแบบมีข้อตกลงสัญญากันว่า สิบห้า นาทีนะครับลูก ยี่สิบ นาทีนะคะแต่ ถ้าเล่นแบบทั้งวันทั้งคืนแบบนี้ไม่ได้เรียกว่างานอดิเรกนะคะเราทุกวันนี้เราต้องยอมรับนะคะเรื่องโทรศัพท์นะคะเพราะเด็ก ยุคนี้เขาเกิดมาพร้อมกับเทคโนโลยีนะคะ อันนี้เป็นการสะสมสแตมป์อันนี้ส่วนมากน่าจะเป็นวัยของคุณครูสมัยก่อนแล้วนะคะทุกวันนี้สแตมป์ก็ หาดูยากแล้วนะคะ การเข้าใจและยอมรับความแตกต่างนะคะของแต่ละบุคคลจะทำให้เราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุขนะคะ จบแล้วคุณครูก็ไม่ลืมที่จะมีแบบฝึกหัดมาฝากเด็กๆกันนะคะ วันนี้แบบฝึกหัดไม่เยอะนะคะเพราะว่า มันมีไม่มากนะคะเพราะว่าเราเรียน วิชาสุขศึกษานะคะบางทีมันก็จะไปซ้ำกับวิชาวิทยาศาสตร์หรือว่าจะไปซ้ำกับวิชา การงาน นะคะมันก็จะ บูรณาการเชื่อมโยงกันได้นะคะในวิชาทั้งแปดกลุ่มสาระสามารถบูรณาการการเรียนรู้ได้นะคะ หน้าที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เรียนทำเครื่องหมายถูกนะคะใน ข้อความที่เป็นลักษณะของนักเรียนที่แตกต่างจากเพื่อน มีทรงผมเราแตกต่างไหม ความสูงแตกต่างไหม จำนวนแขนแตกต่างไหมการแตกการแต่งกายแตกต่างไหม น้ำหนัก ตำแหน่งอวัยวะ สีผิวความชอบความแข็งแรงจำนวนขาคุณครูได้อธิบายให้นักเรียนฟังหมดแล้วว่าความแตกต่าง ของแต่ละบุคคลมันเป็นยังไงอะไรที่แตกต่างอะไรที่ไม่แตกต่างนะคะ วันนี้ก็จบ เรื่องเพศและการแสดงออกทางอารมณ์ เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ